เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่ง
玻璃谢谢。
ในจังหวัดภูเก็ต เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยผ่านมานานมากๆแล้ว ประมาณสัก สิบห้า ปีที่แล้ว เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณบอลได้ส่งเข้ามา แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณบอลเขาไม่ได้เจอมากับตัว แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ของเขาที่ได้ไปเจอเหตุการณ์นี้มา
十字架，
แล้วก็นำมาเล่าถ่ายทอดให้กับคุณบอลฟังอีกทีหนึ่ง
有人敲门的声音。
แล้วผมจะบอกว่าเรื่องนี้นะครับ
这边墙上又多出一道门啊！
น่ากลัวมากๆ ใครก็ตามที่ชื่นชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับท้องถนนตามข้างทางต่างๆเนี่ย
我们要找一个阀门，
คุณห้ามพลาดเรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวง
是
แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย
卫生间换洗室。
ลองปิดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศ
啊，这里面
แล้วก็ลองหลับตา
都是血了。
จินตนาการภาพไปตามเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ
谁痔疮出血了吗？
เรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าสอง หรือเมื่อประมาณสัก สิบห้า ปีที่แล้ว
这个资源都能移得动。
คือตัวคุณบอลที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ย เขามีรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รุ่นพี่แกไปเจอมาแล้วก็เล่าให้กับคุณบอลฟัง รุ่นพี่คนนี้แกชื่อว่าพี่นพนะครับ พี่นพเนี่ยบ้านแกจะอยู่ภูเก็ต
I
ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ที่ภูเก็ต แต่ว่าโดยส่วนตัวพี่นพแกเนี่ยตอนที่เรียนแกไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ
O
จนกระทั่งหลังจากที่พี่นพแกเรียนจบมหาลัย ทางครอบครัวพ่อแม่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ลูกชายตัวเองเรียนจบ
让俺出去。
แม่แกก็เลยอยากจะเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าทอดกฐินให้กับวัดวัดหนึ่ง
对，他就出来了。
ซึ่งวัดที่ว่าเนี่ยมันเป็นวัดที่อยู่คนละตัวอำเภอกับบ้านของแม่แกนะ
带着刚找到的钥匙和阀门。
ที่ครอบครัวพ่อแม่แกเลือกทำบุญวัดนี้ก็เพราะว่า แม่แกเห็นว่าวัดเนี้ยมันเป็นวัดเก่า ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นว่าจะมีใครมาทำบุญเลย แม่แกก็เลยอยากจะทำบุญใหญ่ให้กับวัดวัดนี้นี่แหละ คราวนี้ในวันที่เกิดเรื่องเนี่ย วันนั้นแม่แกก็บอกกับพี่นพว่า
照片啊，照片。
เออ นพ งั้นเดี๋ยวไปซื้อเทียนพรรษา แล้วก็เอาเทียนเนี่ยไปไว้ที่วัดให้แม่หน่อยนะลูก ในวันนั้นพี่นพแกก็เลยไปที่ร้านสังฆทาน เพื่อที่ว่าจะไปซื้อเทียนพรรษาเนี่ยเอาไปไว้ที่วัด
十字架。
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงร้านสังฆทาน ร้านก็บอกว่าเทียนพรรษาแท่งใหญ่เนี่ยมันหมด ถ้าจะเอาก็ต้องสั่งก็ต้องรอของ
呵呵，怎么爬在墙上了？
ของเนี่ยน่าจะได้ช่วงเย็น พี่นพแกก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็บอกเจ้าของร้านไปว่า อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมสั่งไว้สองแท่งก็แล้วกัน เดี๋ยวผมรอเอาตอนเย็น ปรากฏว่าภายในวันนั้นเอง
哦，有一道门啊，
กว่าจะได้เทียนพรรษาที่สั่งเอาไว้เนี่ย
这个
มันไม่ใช่ช่วงเย็นนะสิ มันกลายเป็นช่วง สองสามทุ่มเลย ซึ่งพี่นพแกจ่ายตังค์ไว้แล้วนะครับ
带上你的相机啊，
ต่อให้ดึกแค่ไหนเนี่ยแกก็ต้องเข้าไปเอา คราวนี้ตอนที่จะไปเอาเทียนพรรษาที่จะเอาไปไว้ที่วัดเนี่ย
因为等会儿能用到啊，你不带它也不让你走。
พี่นพแกก็เอาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่ง เพื่อนคนเนี้ยแกชื่อว่าพี่เอกนะครับ
哦，
ในช่วงเวลาก่อนที่จะเดินทางไปที่วัดเนี่ย
刚刚又窜
ตอนนั้นมันก็เวลาประมาณสักสามทุ่มแล้วล่ะ
窜过去了一个大耗子，大耗子。
ตอนนั้นพี่นพเองแกก็ไม่รู้หรอกนะว่าวัดแห่งเนี้ยมันจะต้องเดินทางไปยังไง เพราะว่าแกก็ไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกัน สิ่งที่จะนำทางให้พี่นพแกไปถึงวัดได้ก็คือ แผนที่ที่แม่แกเขียนเอาไว้ ในแผนที่ก็เขียนเอาไว้ว่า
你从这边下去啊，
ให้ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆเลย ขับไปหลายกิโลเลยนะ
好钥匙啊，
พอขับไปเนี่ยมันจะไปเจอแยกใหญ่ๆเป็นสี่แยก
嗯，不需要钥匙啊。
มันเป็นแยกใหญ่เลย ถ้าเห็นสี่แยกเนี้ยให้เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงตามทางไปเรื่อยๆ วัดเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือ
湿哒哒的，
ในตอนนั้นด้วยความที่ว่าพี่นพเองแกก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
那个那个声音，
แกก็ได้แต่ลองๆขับไปตามทางเรื่อยๆ คือจะบอกว่าถนนหนทางตามต่างจังหวัดเนี่ย
不停的闪回。
ตามชนบทสมัยก่อนเนี่ย คือมันจะมืดมากๆเลยนะ
这个家伙出现频率还蛮高的。
ไฟข้างทางก็เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดบ้าง พูดง่ายๆก็คือถนนมันไม่ค่อยจะสว่าง แล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
啊，四张
ทีนี้พอหลังจากที่ขับรถมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ย
这个小画画，
มันก็รู้สึกว่า เฮ้ย
小孩画的那个。
เราก็ขับมานานพอสมควรแล้วนะ แต่ทำไมมันยังไม่ถึงแยกใหญ่ที่จะต้องเลี้ยวซ้ายสักที
电梯这边还有一个。
อย่างที่บอกนะครับว่าบนถนนเนี่ยมันมืดมากๆเลย พี่นพแกก็พยายามที่จะชะลอรถ แล้วก็จอดรถชิดซ้ายข้างทางเปิดไฟผ่าหมากเอาไว้
不小心掉下去这就完蛋了。
บนถนนเนี่ยตอนนั้นคือมืดหมดเลย มีแค่ไฟหน้ารถของพี่นพแกนั่นแหละ ที่มันยังพอสว่างแล้วก็มองเห็นทางอยู่บ้าง
前面相片里面出现过那个
ทีนี้พอหลังจากที่จอดรถชิดข้างทางเสร็จเนี่ย
那个门。
พี่นพแกก็หันไปถามกับเพื่อนว่า เฮ้ยเอก กูว่ากูขับมาตั้งนานแล้วนะ
还需要找到一张那个
แต่ทำไมมันยังไม่ถึงสี่แยกใหญ่ที่เราต้องเลี้ยวซ้ายสักทีวะ
日记的扉页，在这儿。
เพื่อนที่ชื่อเอกก็พยายามช่วยกันดู เปิดแผนที่ดู ตอนนั้นก็เปิดไฟในรถ
打上，
แล้วก็ช่วยกันดูว่า ตอนเนี้ยเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วมันขับเลยมาหรือยัง
刚打过去又被什么东西吹灭了。
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่เปิดแผนที่ดูเนี่ย มันก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนเนี้ยเราอยู่ตรงจุดไหน
还是要放那个相机啊，
เพราะตรงบริเวณข้างทางเนี่ยมันมืดมากเลย มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
摄像机。
เราไม่รู้ว่าใกล้ถึงหรือยัง หรือว่าเราเลยมาแล้วก็ไม่รู้ เพื่อนที่ชื่อเอกเนี่ยก็เลยบอกว่า ไอ้นบ งั้นเอางี้ละกัน เดี๋ยวมึงขับรถไปข้างหน้าก่อนก็แล้วกัน
一个，
ถ้ามึงเจอบ้านคนหรือว่าเจอใครแถวเนี้ย
这边一个，
ก็ลองจอดถามดูว่าไอ้วัดเนี้ยมันใกล้ถึงหรือยัง หรือว่าเราเลยมาแล้ว ในตอนนั้นพี่นพแกก็ทำตามที่เพื่อนบอกนะครับ
然后往外走，
ก็คือขับรถตรงไปก่อน
嗯，拍张照，
แต่ว่าในใจตอนนั้นเนี่ยก็แอบสงสัยว่า
这边就出现了十字架，哎，靠近一点，靠近一点。
เฮ้ย แถวนี้มันจะมีบ้านคนด้วยเหรอวะ เพราะว่าตรงบริเวณสองข้างทางที่ขับมาเนี่ย มันมีแต่ป่ามีแต่ทุ่งนาอย่างเดียวเลย
没有双手坐在轮椅上的尸体。
ไม่เห็นว่ามันจะมีบ้านคนสักหลัง แต่ว่าพอหลังจากที่ขับรถต่อมาได้ไม่นาน
地上出现了一个十字架啊，
ยังไม่ถึงนาที ตรงบริเวณริมถนนทางด้านซ้ายมือเนี่ย
然后找到四个啊，
ก็เห็นว่ามันมีซุ้มอยู่ซุ้มหนึ่งเป็นเหมือนศาลารอรถเป็นเหมือนซุ้มอะนะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีไฟถนนส่องลงมาอยู่
这又像烛台又像哑铃的，
มันก็จะพอเห็นแสงสว่างอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้สว่างมากมายนักเท่าไหร่
啊，是烛台，这是有把手的，
สิ่งที่พี่นพแกเห็นอยู่ตรงบริเวณซุ้มก็คือ
初看像哑铃，
แกเห็นว่ามีชายคนหนึ่ง
再看一确认就是烛台了。
กำลังยืนอยู่ พอขับรถเข้าไปใกล้ๆก็ถึงได้เห็นว่าผู้ชายคนนี้แกเป็นคุณลุงคนหนึ่ง
四个烛台，四个蜡烛，
ซึ่งดูมีอายุแล้วล่ะน่าจะสี่สิบห้าสิบ
然后把它们给它点燃啊。
แกใส่กางเกงเลสีดำ
下面世界地图，哦，
ถอดเสื้อ พอพี่นพแกเห็นว่าเป็นคนก็เลยจอดรถแล้วก็ถาม
这个蜡
ลุงลุงครับขอโทษทีนะครับ พอดีผมจะถามทางหน่อยครับ
直接走过去应该也能放上去
ไอ้วัดวัดเนี้ย ผมขับเลยมาหรือยังหรือว่ามันยังไม่ถึง
啊，跟着过来的，
ลุงแกก็บอกว่าโอ้ยไอ้หนุ่มยังไม่ถึงหรอกอีกไกลเลยอีกประมาณเกือบสิบโลนั่นแหละเดี๋ยวเบงขับตามทางเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะ
还好没有卡死，卡死就完蛋。
แต่ว่าถนนเนี่ยมันจะมืดแล้วก็เปี่ยวหน่อยเองก็ขับระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน
他卡死我就
พอพี่นพแกได้ยินแบบนั้นเนี่ยแกก็โล่งอกขึ้นมาเลยว่า
我就直接把这游戏删除，我不玩了。
เออยังไม่เลยเว้ยมันยังไม่ถึง
<laughs>
พี่นพแกก็เลยบอกกับลุงไปว่า ลุงขอบคุณมากเลยนะครับ
游戏就是
ถ้าไม่ได้ลุงเนี่ยผมแย่เลย
这些bug 有点折磨人。
ผมอาจจะต้องวนรถกลับเพราะผมคิดว่ามันเลยมาแล้ว หลังจากที่ถามทางกับลุงแกไปเสร็จเนี่ย
这边柜子里一个，
พี่นพแกก็ปิดกระจกขึ้นเตรียมตัวจะขับรถต่อ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆลุงแกก็พรวดเข้ามาที่กระจก
这是老鼠的笑声，还剩最后一个，
แล้วก็เอามือมาบังกระจกเอาไว้
我们来时的那个地方啊，地上，
แล้วแกก็พูดว่า ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวถ้าเองขับรถไปเนี่ย
地上的盒子里。
ทางมันมืดนะ ถ้าเองเห็นอะไรอย่าทักเห็นอะไรก็อย่าจอด พอลุงแกพูดมาแบบนี้เนี่ยพี่นพแกก็ไม่ได้พูดอะไรสวนกลับไปนะครับ ก็ได้แต่ยิ้มยิ้มให้แล้วก็พยักหน้า
还没做好准备呢。
จากนั้นก็ปิดกระจกขึ้นแล้วก็ขับรถต่อไป ตอนนั้นเพื่อนที่ชื่อเอกที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็บอกว่า
这想要抱抱也不能这样，哎。
ไอ้ห่าลุงแม่งเข้าใจเล่นนะเนี่ยเห็นเรามากันสองคน สงสัยอยากจะแกล้งเด็กอยากจะขู่ให้เรากลัวละมั้ง พี่นพแกก็พูดสวนกลับไปว่า เออมึงก็ฟังๆแกหน่อยก็แล้วกันแกอาจจะหวังดีกับเราก็ได้เพราะว่าทางข้างหน้ามันก็เปี่ยวจริงๆอะ ถ้ามึงเห็นอะไรเจออะไรก็ไม่ต้องไปทักกันละกัน
看着就走。
ทีนี้พอหลังจากที่พากันขับมาได้ประมาณสักสามกิโลเนี่ย ถนนมันก็เริ่มเปลี่ยนละ
找个地方啊，开溜。
จากที่มันเป็นถนนลาดยาง
开溜之前把相机带上啊，
มันก็กลายเป็นถนนดินลูกรัง เพราะฉะนั้นรถมันก็จะขับเร็วไม่ได้ก็ได้แต่พากันขับช้าๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้ทางข้างหน้าประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ย
这是咱们的好伙伴。
ตรงบริเวณนั้นมันจะเป็นสะพาน
没他这趟旅程是
ที่ข้ามคลองขึ้นไป
哎，
ระหว่างที่พี่นพแกกำลังขับรถไป
也是完不成。
แกก็เห็นไกลๆว่า มันเหมือนมีคนกำลังจะเดินลงมาจากสะพาน ซึ่งพอหลังจากที่ขับรถเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
摔不死，摔不死。
ก็ถึงได้เห็นว่าคนคนนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งก็ดูมีอายุแล้วเหมือนกัน ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เหมือนกัน
这边捡到的阀门啊，就能用上了。
ลักษณะรูปร่างของผู้หญิงคนนี้ก็คือ มองไม่เห็นหน้าตานะครับ แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง นุ่งกระโจมอก ถือขันแล้วก็ถือตะกร้าหวาย
我的这个，
กำลังเดินลงมาจากบนสะพาน
它那护盾的点老是消失，
ตอนนั้นพี่นพแกก็ไม่ได้คิดมากอะไรนะครับ
适应视线要对得很准才行。
ก็คิดว่าคนที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละ ป้าแกอาจจะมาอาบน้ำตามริมฝั่งคลอง หลังจากที่อาบเสร็จแกก็อาจจะเดินข้ามสะพานกลับบ้านก็ได้
在下水道里面阴暗的爬行。
ในตอนนั้นพี่นพแกก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอหลังจากที่ขับรถผ่านป้าคนนั้นมายังไม่ถึงห้าวินาทีเนี่ย คำถามมันก็ผุดขึ้นมาในหัวพี่นพว่า เฮ้ย
这边之前捡到的又是那个保险丝啊。
แล้วชาวบ้านที่ไหนเขาจะมาอาบน้ำกันเวลานี้วะ เพราะว่านี่มันก็สามทุ่มกว่าเกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะเนี่ย พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บ พี่นพแกก็เลยแหงนหน้าออกไปมองกระจกหลัง
那是不是好像就捡到了一回啊？
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นในตอนนั้นก็คือ
这是一直用吗？
ป้าคนนั้นน่ะที่เพิ่งเดินผ่านสวนกันไปยังไม่ถึงห้าวินาที
这阀门用不上了。
แกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
往上爬倒是挺慢的啊，这个过程。
คือมันไม่มีทางที่ว่าแกจะเดินหายไปไวขนาดนั้นน่ะ มีทางเดียวคือแกจะต้องโดดสะพานไปเท่านั้นเอง
照理说不是应该爬快点吗？
ในตอนนั้นพี่นพแกก็รู้สึกแปลกใจละแต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดมากอะไร
不怕后面有鬼追上来吗？
ก็ขับรถไปต่อ
这要爬爬高一点，有点。
ทีนี้พอหลังจากที่ขับผ่านจุดนั้นมาได้ไม่นาน พอลงตีนสะพานเนี่ย แกก็เห็นว่า
你学那个鬼往墙上爬是不是？
ข้างหน้า ตรงบริเวณริมทางเนี่ย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
<laughs> 爬这么高。
กำลังเดินอยู่ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลนะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ทันได้เห็นหรือว่าสังเกตอะไรสักเท่าไหร่
呃，文件啊，都拿上。
แต่ทีนี้พอหลังจากที่ขับรถเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนี้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
有哪个鬼管
พี่นพแกก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่า
管俺的
ผู้หญิงคนนี้
打火
นุ่งกระโจมอก
打火机啊？
ถือขัน แล้วก็ถือตะกร้าหวาย เดินสวนรถไป ในตอนนั้นตัวพี่นพเนี่ยตกใจมากๆแล้วล่ะ เพราะรู้ว่ายังไงคนเนี้ยก็เป็นคนเดียวกันกับที่เห็นมาเมื่อกี้แน่นอน ในตอนนั้นเพื่อนที่ชื่อเอกที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า
烦不烦？
เฮ้ยไอ้นพ มึงดูดิ ผู้หญิงนุ่งกระโจมอกด้วยเว้ย
十字架先拍一下啊。
ในตอนนั้นพี่นพแกก็เลยหันไปตวาดเพื่อนนะครับว่า เฮ้ยเอก มึงจะพูดทำไมอ่ะ มึงจำที่ลุงแกบอกไม่ได้หรอ ว่าถ้าเห็นอะไรอย่าทัก เพื่อนที่ชื่อเอกก็พูดสวนกลับมาว่า
突然就扑过来了，
แหมมึงจะกลัวอะไร ก็ที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้นี่แหละ
我感觉像那个猩猩啊。
แต่ว่าในใจตอนนั้นน่ะ ตัวพี่นพเองแกรู้ได้ทันทีเลยว่า
然后突然都扑了过来。
คนที่เห็นผู้หญิงที่เป็นนุ่งกระโจมอกเนี่ย ยังไงก็ไม่ใช่คนแน่นอน เพราะว่ารูปร่างลักษณะหน้าตาทุกอย่างเนี่ยคือมันคนเดียวกันกับตอนที่
这不是又是在电梯里面看到过的吗？
ขับรถขึ้นมาบนหัวสะพานเลยอะ
又是中学。
แล้วนี่พอลงสะพานก็ไม่เห็นอีกแล้ว แต่ว่าในตอนนั้นน่ะ คิดว่าคนที่ชื่อเอกเนี่ย ตอนที่ขึ้นสะพานมายังไม่เจอ
先进这边，哎呦，
พอมาเจอตอนลงสะพานปุ๊บ
又窜出来一个大耗子。
เพื่อนมันเจอมันก็เลยทักขึ้นมา ทีนี้ด้วยความที่ว่าตัวพี่นพเองแกเริ่มรู้สึกแปลกใจเริ่มกลัวแล้ว คิดว่าอย่างไงผู้หญิงคนนี้
东西都拿下，哎呦呦呦，这个
ไม่ใช่คนแน่นอน พี่นพแกก็เลยรีบเหยียบรถทันทีเลย
晃晃悠悠的，
เพื่อที่ว่าอยากจะไปวัดนั้นให้เร็วที่สุด
保险丝这么多保险丝，
ถึงทางมันจะเป็นดินลูกรังยังไงก็ไม่สนใจแล้ว ก็ขับรถฝ่าไป แต่ว่าพอหลังจากที่พากันขับมาได้ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยนะ
又又关我的
ประมาณสักห้าสิบเมตรข้างหน้าเนี่ย
打火机，
ทั้งตัวพี่นพทั้งตัวเพื่อนที่ชื่อเอกก็ดี เห็นเป็นสิ่งเดียวกันว่า
再关我的打火机，
ข้างทางซ้ายมือเนี่ย
我整点汽油啊！
มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินสวนรถมา พอรถมันขับเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
把你住的这这地方给你烧了。
ก็ถึงได้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้นุ่งกระโจมอก ถือขัน
没地方住，你你怎么耀武扬威啊？
แล้วก็ถือตะกร้าหวาย กำลังจะเดินสวนรถมา พอทั้งคู่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจร้องเฮ้ยขึ้นมาทันทีพร้อมกันเลยนะ คือในตอนนั้นตัวพี่นพเองเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนที่ชื่อเอกที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
打火机有蛮多的，但是不用换了。
เหมือนแกตกใจช็อกจนสติหลุดไปแล้วอะ
正常来说是不用换的。
เพราะว่ามันเอาแต่พูด
这个藏着一个文件，
นพ มึงเห็นหรือเปล่า ไอ้นพมึงเห็นเหมือนกูหรือเปล่า
在这个床铺下面。
มึงเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินสวนเราไปสองครั้งหรือเปล่า ในตอนนั้นพี่นพแกก็เลยบอกว่า เออ เอกมึงใจเย็นก่อน ตั้งสติก่อน เราอาจจะตาฝาดก็ได้
结果
ในตอนนั้นพี่นพแกก็พยายามพูดปลอบใจเรียกสติเพื่อนกลับมา
从下往上爬是吧？
แต่แกรู้แล้วล่ะว่าความจริงแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ไม่ใช่คนแน่นอน เพราะว่าพี่นพแกเห็นมาสามครั้งแล้ว
嗯，刚是不是从那个
ส่วนเพื่อนที่ชื่อเอกเนี่ยเห็นแค่สองครั้ง
那中那冲出来一个？
ในตอนนั้นเองพี่นพแกก็พยายามที่จะประคองสติแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ
哎，像舔食者一样。
จนกระทั่งก็พาตัวเองมาถึงหน้าวัดจนได้ ซึ่งตอนที่ขับรถมาถึงหน้าวัดเนี่ย
这个地方。
คือจะบอกว่าพี่นพแกร้องโอ้โหออกมาเลยนะ เพราะว่าวัดเนี้ยสภาพมันเก่าแล้วก็โทรมมากจริงๆ มันจะเป็นวัดเล็กๆแทบจะไม่มีไฟเลยในวัด
黑白条纹。
กุฏิก็ทำมาจากไม้
哎呦，这是不是那个熟悉的
โบสถ์ก็เป็นโบสถ์เก่าๆ กำแพงทำมาจากอิฐที่มันแตกร้าวหลุดร่อนหมดละ
那个地方啊？哎对，
คือโดยรวมเนี่ยคือวัดมันเก่าแล้วก็เล็กมากๆ
也走过一次啊。
ในตอนนั้นพี่นพแกก็คิดว่า โอ้โห ทางครอบครัวก็ช่างไปสรรหาวัดนี้มาจริงๆเลยนะ
这次又会来到一个不一样的地方吗？
เพราะว่าในใจพี่แกไม่คิดว่ามันจะเก่าขนาดนี้ ทีนี้พอหลังจากที่เลี้ยวรถเข้าวัดมาเนี่ย ในวัดก็จะมีกุฏิอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งกุฏิเนี่ยยังเปิดไฟอยู่นะ
刚刚那是在看什么东西吗？
พอเลี้ยวรถเข้าไปปุ๊บ ก็เหมือนกับว่าหลวงพ่อแกก็น่าจะได้ยินเสียงรถนั่นแหละ แกก็เปิดประตูกุฏิออกมาดู
哦，
พี่นพกับเพื่อนก็พากันยกมือไหว้หลวงพ่อ
嗨，
หลวงพ่อท่านก็บอก โอ้โห ทำไมมากันดึกกันดื่นขนาดนี้
原地飞升。
รู้แล้วล่ะว่าจะมีคนเข้ามาส่งเทียนน่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะดึกขนาดนี้ ในตอนนั้นเองทั้งตัวพี่นพแล้วก็เพื่อนเนี่ย
你呢？
ทั้งสองคนก็ต่างพากันกลัวตัวสั่นอยู่หน้าหลวงพ่อนี่แหละ
你俩是一个家伙吧？
แต่ด้วยความสงสัย
这边打开啊！
อยากรู้ พี่แกก็เลยเอ่ยปากถามกับหลวงพ่อไปว่า เออหลวงพ่อครับ
哎哎，
ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
这这很烦。
แต่ว่าพี่นพเองเนี่ยแกยังไม่ทันที่จะเอ่ยปากพูดอะไรออกมาเลยนะ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า พวกโยมเจอกันมานะสิ ยังไม่ต้องพูด เดี๋ยวขึ้นไปกุฏิก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
这锁你不要给我啊！
คือหลวงพ่อแกพูดดักออกมาแบบนี้เลยนะ เหมือนกับว่าท่านรู้ว่าทั้งสองคนเนี้ยไปเจออะไรกันมา
这锁还能拿去卖呢。
ทีนี้พอหลังจากที่ขึ้นไปบนกุฏิ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า อ่ะ
保险丝，
ใจเย็นๆ ไหนเล่าให้ฟังซิว่าไปเจออะไรกันมา พี่นพแกก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่แกเจอมาเนี่ยให้กับหลวงพ่อท่านฟัง
哦，开关啊，在那边的柜子旁边。
พอหลังจากที่หลวงพ่อท่านฟังเสร็จ ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
他故意给你放到最
ท่านก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็บอกว่า
两个最旁边啊，一个最左边，一个最右边。
ก็มีคนเตือนแล้วเนาะแต่ว่าก็ไม่ฟังกัน หลังจากนั้นหลวงพ่อท่านก็ถามว่า แล้วพวกโยมน่ะกลัวกันไหมล่ะ
我们的一份文件啊。
ถ้าหลวงพ่อจะให้ดูอะไรจะกลัวกันไหม คือถ้าถามว่ากลัวไหมเนี่ย พี่นพแกก็กลัวนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปดู มันก็คงคาใจเนาะว่ามันคืออะไร
飞走了。
ด้วยความสงสัยใคร่รู้ พี่นพแกก็เลยถามกับหลวงพ่อไปว่า เอ่อ หลวงพ่อจะให้ผมดูอะไรเหรอครับ จากนั้นหลวงพ่อท่านก็ลุกขึ้น หยิบไฟฉาย แล้วก็ถือเดินนำไป ท่านก็บอก มา ตามมานี่
回到那个
ตั้งสติกันไว้ดีๆล่ะ พี่นพกับเพื่อนก็เลิกลักเลิกลักกล้ากลัวๆ
那个有电视机的那个地方。
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ลุกตามหลวงพ่อท่านไป หลวงพ่อท่านก็พาเดินลงจากกุฏิไป แล้วก็พาไปที่กำแพงวัด ทีนี้พอเดินมาตรงบริเวณกำแพงวัดเนี่ย คือตรงนั้นมันจะมืดมากๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าในวัดเนี่ยมันจะไม่มีไฟเลยไฟมันจะน้อยมาก
不对，
หลวงพ่อท่านก็เปิดไฟฉาย
又回来了啊。
แล้วก็สาดไปที่บริเวณกำแพง
这地方其实这个密码，
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงบริเวณกำแพงวัดเนี่ยก็คือ
对，
มันมีแต่รูปคนตายทั้งนั้นเลยนะ
八
ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้วก็นึกภาพออก
一
มันก็จะเป็นรูปอัฐิคนตายบอกวันเดือนปีเกิด
九
ติดอยู่ตรงบริเวณกำแพงวัดเนี่ย มีธูปมีเครื่องเส้น แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเครื่องเส้นพวกพวงมาลัย
一八九七啊，就是这个密码。
มันแห้งมันกรอบมันดำหมดแล้ว ทีนี้จังหวะที่หลวงพ่อท่านสาดไฟฉายส่องไปที่กำแพงวัดอ่ะ มันก็ไปตรงกับรูปรูปหนึ่ง
我按多了吧？哦，
เป็นรูปของผู้หญิง
对对，
หลวงพ่อท่านก็ถามว่า
这边钥匙。
เป็นไง คนเนี้ยหน้าคุ้นๆไหม พอพี่นพกับเพื่อนเขาเห็นภาพภาพนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็ขนลุกเกลียวเลย เข่าอ่อนแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้นเลยตรงนั้น
为什么那些文件都要收集呢？
เพราะตัวพี่นพเองเขาจำได้แม่นเลยว่า
因为你不收集文件，没那个密码，
ผู้หญิงที่นุ่งกระโจมอก
出不去。
ถือขัน ถือตะกร้าเดินสวนรถไปสามรอบเนี่ย คือคนเดียวกันกับที่เขาเห็นในรูปตอนเนี้ย พอหลวงพ่อท่านเห็นว่าพี่นพแกตกใจเข่าอ่อนลงไปกองกับพื้นแบบนั้นเนี่ย
又通过一道神奇的门，
ท่านก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกโยม
又回到了这个办公室。
ไม่ต้องไปกลัว ไม่ใช่แค่โยมคนแรกหรอกที่เจอแบบเนี้ย ใครขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นเนี้ย เขาก็เจอกันทั้งนั้นแหละ ป้าคนเนี้ยแกไม่ทำอะไรหรอก แกมาให้เห็นเฉยๆ แกอาจจะมาขอส่วนบุญก็ได้
这家伙跟过来了。
ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยโยมค่อยทำบุญไปให้แกก็แล้วกัน แต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยหลวงพ่อท่านก็บอกว่า
好的，哎呦，
โยม
这个游戏怎么说呢？
โยมตั้งสติดีๆนะ
就是真的是
แล้วท่านก็สาดไฟฉายไปที่โกศข้างๆ
跳杀的
ท่านก็ถามว่า
高能不断啊，
แล้วคนเนี้ย โยมเคยเห็นด้วยหรือเปล่า
整体体验还不错啊。
พอพี่นพกับเพื่อนหันไปมองตามไฟฉายเนี่ย
好的啊，本期视频到这里就结束了，
ทั้งคู่ก็ต้องช็อกรอบที่สองเลยนะ
我们下期视频再见，
เพราะว่ารูปที่เห็นอยู่ในตอนนั้นน่ะ
拜拜。
มันเป็นรูปของคุณลุงที่พี่นพแกจอดถามทางก่อนที่จะมาวัดนั่นแหละ นั่นก็เท่ากับว่าคนที่พี่นพแกเจอเนี่ย ไม่ใช่คน แต่ว่าเป็นผีทั้งคู่เลย ในตอนนั้นพี่แกก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว ขาสั่นตัวสั่น เพราะว่ามันกลัวไปหมด ขับรถกลับบ้านไม่ได้ ก็เลยจะขออาศัยหลวงพ่อท่านนอนที่วัดก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยกลับ คราวนี้พอพากันขึ้นมาบนกุฏิ พี่นพแกสงสัยอะไร อยากรู้อะไรก็ถามกับหลวงพ่อไปว่า สิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันคืออะไร หลวงพ่อท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ที่โยมเจอมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่โยมคนเดียวหรอกที่เจอ
恐怖游戏轻松解说，Hello，大家好，我是豆丁啊。
คนขับรถขนอ้อยขับรถบรรทุกตอนกลางคืนเนี่ย
今天的恐怖游戏时间开始了。
ใครขับไปขับมาเส้นเนี้ยส่วนใหญ่ก็มักจะเจอกันทั้งนั้น
一开始这儿我们要需要把
คนที่พี่นพแกเจอมาเนี่ย แกเป็นคุณลุงกับคุณป้าเนาะ ทั้งสองคนเนี้ยก็เป็นแฟนกันมาก่อน
出门啊，需要这些东西都拿上，
แต่ว่าตัวคุณป้าเนี่ยแกเสียชีวิตไปก่อนคุณลุงประมาณสิบกว่าปีเลยนะ
摄像机、钥匙，
ซึ่งปัจจุบันคุณลุงแกเสียตอนอายุห้าสิบ
还有打火机。
แต่ว่าเมียของแกเนี่ยเสียไปตั้งแต่ตอนอายุสี่สิบ
照相机，
สาเหตุการตายของป้าแกก็คือ บ้านของป้าแกเนี่ยมันอยู่ติดริมฝั่งคลอง
里边还需要打印一份文件。
แล้วชาวบ้านสมัยนั้นนะครับคนโบราณโบราณคนสมัยก่อนเนี่ย แกก็จะชอบพากันมาอาบน้ำแถวริมคลองแถวหน้าบ้านตัวเอง
你电子钟上显示的时间是八点钟啊。
เป็นผู้ใหญ่ก็พากันไปอาบน้ำถ้าเป็นเด็กเล็กก็พากันไปเล่นน้ำตามประสาทั่วไป
一切都做好，立马来到了
ทีนี้ในวันที่มันเกิดเรื่องกับป้าแกเนี่ย
十点啊，晚上十点，
คือวันนั้นป้าแกก็อาบน้ำอยู่หน้าบ้านตามปกตินั่นแหละ
现在可以出门了。
แต่แล้วอยู่ๆหลานสาวของแกเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อายุประมาณสัก สี่ห้า ขวบ วัยกำลังซนเลย ในระหว่างที่ป้าแกกำลังอาบน้ำอยู่ ก็พาหลานสาวมาอาบน้ำด้วยมาเล่นน้ำด้วย ทีนี้ด้วยความเป็นเด็กนะครับ มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ มันเห็นว่าแมวเนี่ยมันวิ่งอยู่ตรงบริเวณริมถนน น้องคนนี้ก็เลยวิ่งตามแมวไป ปรากฏว่าจังหวะนั้นรถขนอ้อยมันก็วิ่งมาพอดี
之后立马来到了一个奇怪的地方啊，
พอป้าแกเห็นปุ๊บ ด้วยความที่เป็นห่วงหลานนะครับ ก็เลยวิ่งไปกระชากแขนหลานดึงเข้ามา
还是把东西拿上。
ส่วนตัวป้าแกเนี่ยเสียหลัก ล้มแล้วก็โดนรถสิบล้อ
为什么这里灯一光一闪一闪
ชนกระเด็นเลย ร่างของป้าแกเนี่ยกระเด็นไปไกลเกือบร้อยเมตรเลยนะ
的？
โชคดีที่ว่ารถมันไม่ได้เหยียบซ้ำ ถ้าไม่งั้นนะคือเละแน่นอน
看来这个地方又有那些奇怪的东西啊。
แต่ว่าถึงกระนั้นแล้วป้าแกก็เสียชีวิตคาที่นะครับ
酱谱，
ส่วนคุณลุงที่พี่นพแกเห็นเนี่ย
这游戏酱谱还是有点用的，
ลุงคนเนี้ยแกก็เป็นแฟนของป้านั่นแหละ แต่ว่าลุงแกเสียด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไม่ได้ตายโหงไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแบบคุณป้า
但用处不大。
หลังจากที่ลุงแกเสียชีวิตไปเนี่ย
先走到这边的尽头，
ชาวบ้านในละแวกนั้นเขาก็ต่างพากันเห็นว่า
摸一下这边，
ลุงคนเนี้ยแกจะมายืนอยู่ที่ซุ้มซุ้มเนี้ยเป็นประจำเลย
这是
แล้วก็จะคอยโบกเรียกรถ
通风管道里面有什么东西？
บอกว่า เนี่ยทางข้างหน้ามันเปลี่ยวนะ
那个拖拽钢管的声音，
มันมืดนะ ให้ขับรถระวังระวังหน่อย ถ้าขับไปแล้วเจออะไรเห็นอะไรเนี่ย
先把这开关给它装回去啊。
อย่าจอดอย่าทัก ขับไปเลยไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าทุกครั้งที่มีพวกรถสิบล้อ รถขนอ้อย เขาขับผ่านมาเส้นนี้ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าป้าคนเนี้ย
地上这张砖咱们给
นุ่งกระโจมอก เดินถือขันถือตะกร้าหวาย
<laughs> 搬回去卖掉，还能值点钱啊！
เดินสวนไปสวนมา พอมันเห็นแบบนี้หลายรอบเนี่ย
一个一块砖能不能有个几毛钱呢？
มันก็เกิดอาการตกใจ บางคนก็สติหลุดบ้างอะไรบ้าง มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่ว่าคุณลุงเนี่ย แกเป็นผัวเมียกันเนาะ แกก็เลยเป็นห่วงหลายๆคนที่ขับรถมาช่วงเวลากลางคืน
滋啦滋啦的，
ด้วยความหวังดี
里面冒电火花了，看来又是要找哎呦，
แกก็เลยมาโบกดักรอ คนที่กำลังจะขับผ่านเส้นเนี้ย บอกว่า
这都烧黑了啊，
เออ ถ้าเจออะไรเนี่ย
这是要换新的。
เห็นอะไรก็อย่าไปทักนะ เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าลุงแกก็ไม่บอกหรอกเนาะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเจออะไรจะเห็นอะไร โดยที่ว่าตอนนั้นน่ะทั้งสองคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะ
两个电容啊，
แต่ลุงแกก็ยังมีความหวังดี
一个保险丝啊，
มาบอกมาโบกรถรอบอกกับคนที่กำลังจะขับผ่านไปเส้นนี้ว่า
这个线暂时拿不了啊，我需要找到两个电容，一个保险丝回去
ให้ขับรถดีๆระวังระวังหน่อย ส่วนเราจะไปว่าป้าแกก็ไม่ได้นะครับ
放好之后再去拿啊。
เพราะว่าการตายของแกเนี่ยมันก็เป็นการตายแบบตายโหงอะเนาะ เพราะฉะนั้นแกก็ต้องมาวนเวียนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแบบเนี้ย
这都是雪白的，那个明显是烧黑了的。
อยู่ตลอด อีกอย่างหนึ่งแกไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำให้ใครเห็นหรือกลัวนะ ด้วยความที่ว่าลุงแกเป็นห่วงคนที่ต้องขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
又蹦出来一个保险丝。
แกก็เลยมาชิงโบกรถเพื่อเตือนสติกับคนที่กำลังจะขับรถไปว่า
还是从那个砖缝里面蹦出来的。
ถ้าเจออะไรอย่าทักให้ขับไปเลยไม่ต้องไปสนใจ คือการกระทำของแกเนี่ยมันเป็น
再放回去，
ความหวังดีนะ แกหวังดีจริงๆ ไม่ได้มาหลอกหรืออะไรทั้งสิ้นเลย
少了一些电线啊，我们去拿。
ทีนี้พอหลังจากที่พี่นพแกรู้เรื่องราวทั้งหมดของลุงกับป้าแกแล้วเนี่ย แกก็โกรธไม่ลง จากที่กลัวๆอยู่เนี่ยก็กลับกลายเป็นสงสารแล้วก็เห็นใจแทนนะครับ พอเช้าวันรุ่งขึ้นมา
这游戏有时候拿东西它会
พี่นพแกก็ทำบุญให้กับ
卡那个模型啊，
ทั้งสองดวงวิญญาณเนี้ยก็คือวิญญาณลุงกับป้า
就很难受，
แล้วแน่นอนแล้วว่า
有一定概率会卡住啊。
กุศลใหญ่ ที่ทางครอบครัวจะทำก็คือการทอดกฐินทอดผ้าป่าเนี่ย บุญใหญ่ครั้งเนี้ย
哦，
พี่นพแกก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับทั้งสองดวงวิญญาณลุงกับป้านี้เหมือนกัน
看的是那个电梯启动的声音啊。再回到
เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
开关那边啊，
ที่คุณบอลเขาได้ส่งเข้ามา
那边有个电梯。
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นรุ่นพี่ของเขาก็คือตัวพี่นพเนี่ยแหละ ที่ไปเจอมาแล้วก็ได้มาถ่ายทอดให้ฟัง
现在那个门应该打开了啊，
เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งแล้วละกัน
已经看到打开了。
ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ คือจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
我可以从这边跳下去。
น่ากลัวไหมบอกเลยว่าน่ากลัวนะ แต่ว่าพอมาฟังเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณลุงกับคุณป้าเนี่ย
主角的身体蛮强健的啊，这都不怕疼。
ผมว่ามันน่าเศร้ามากๆเลยนะ เพราะว่าการเสียชีวิตของป้าแกก็ไม่ มันเกิดอุบัติเหตุอะไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้น
保险丝，这个保险丝需要用到很多次啊，
แล้วตัวป้าแกเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกให้ใครกลัว
很神奇，
เพียงแต่ว่าแกก็มาทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆของแกแบบเนี้ยเป็นประจำส่วนคุณลุงนี่ก็น่ารักมากเลยนะ
它非常的厉害啊，非常的厉害。
กลัวว่าคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะยังไงก็จะต้องขับไปแล้วต้องเจอเมียตัวเองอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าหลายๆคนที่ขับผ่านถนนเส้นนี้มาก็จะต้องเจอคุณป้าเนี่ยเป็นประจำ ลุงแกก็จะมาคอยดักโบกบอกว่า
能拿的东西拿下就四处转啊，
เนี่ยไอ้หนุ่มถ้าขับไปเจออะไรเนี่ยไม่ต้องโบกไม่ต้องทักไม่ต้องจอดนะ
我要触发这个灵异事件。
ให้ขับไปเลยไม่ต้องไปสนใจ สุดท้ายแล้วเหตุผลทุกอย่างมันก็มาเฉลยว่า
玻璃样东西砸碎的声音啊，
คุณลุงเนี่ย กลัวคนที่ขับรถไปแล้วไปเจอป้าแกเนี่ย
或者有什么东西砸碎了玻璃？
จะตกใจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
有谁扔了一个石头砸碎了一块玻璃吗？
เออเรื่องนี้น่ากลัวแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะพยายามไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเช่นเคย
哦，没事。もしもし，有人在家吗？
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่ แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ ผมก็ฝากกดติดตามช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ให้สักนิดนึงนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก
怎么还不出发呢？
สำหรับค่ำคืนนี้
啊，这个有的地方它就是要绕。
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ